ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความดังนี้ จบบริบูรณ์คดีน้องชมพู่ ต่อไปนี้ก็รอเวรกรรมจัดการเอง ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป ถึงทางตันคดีน้องชมพู่ ต่างฝ่ายต่างไม่ให้ความร่วมมือ ฮ่าฮ่าฮ่า คดีของฉันยังอยู่ เจอกันศาลมุกดาหาร วันที่ สิบหก เคลียร์เคลียร์จะได้จบเสียเวลา ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า คนดื้อ คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆครับ คนต่อมานะครับบอกว่า สาธุสาธุ บุญที่ค่อยเคยทำ ขอให้บุญนั้นไปดลใจให้คนร้ายได้รับกรรม ที่มันทำกับน้องได้รับกรรมอย่างสาสมด้วยเทิน สุดสงสารเด็กน้อย เป็นทุกข์ใจอยู่หกเดือนเต็มๆ คนต่อมานะครับบอกว่า คดีน้องชมพู่ ดูเหมือนฝั่งพ่อแม่น้อง เขาไม่อยากรู้นะ ว่าใครคือคนร้ายน่ะ หรือรู้อยู่แก่ใจว่าใครทำน้อง คนต่อมานะครับบอกว่าจริงค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่ารู้แต่แรกแล้วมั้ง คนต่อมานะครับบอกว่าทุกคนรู้หมด แต่เขาไม่พูด คนต่อมานะครับบอกว่าสรุปงานนี้ไม่มีคนร้ายตายฟรี ต่อแต่นี้ทุกคนครอบครัวน้องชมพู่ที่เกี่ยวข้องคงจะรวยไปตามๆกันนะ กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมตามปกติ จบแล้วไม่ต้องตามแล้วนะ จักรีขายสบู่ไปของเราน่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า ขอให้ความดีที่ลูกชายสะสมหนุนนำให้ชีวิตของน้องจักรี มีแต่ความสุขความเจริญ ใครที่คิดร้าย คิดไม่ดี ก็ขอให้พวกมันแพ้ภัยไป สู้กันต่อไปนะจ๊ะ คนต่อมานะครับบอกว่า ก็แหงและจักเขาไม่ได้ต้องการคนร้ายตั้งแต่แรกๆน่ะ ต้องการเงินพอได้ดังใจก็พร้อมเท ทุกคนบทเรียนครั้งนี้น่ะ หวังว่าเองจะจำเด้อ คนต่อมานะครับบอกว่า แยกย้ายละทีนี้ รอดูเวรกรรมจะตกที่ใคร คนต่อมานะครับบอกว่า คักเนาะ นายสั่งมัน คนต่อมานะครับบอกว่า ญาติพี่น้องเขาต้องมาก่อน สุดท้ายเขาเคลียร์ใจกัน เขาตกลงกันรู้เรื่อง เรามันคนนอก เพ่นกลับบ้าน คนต่อมานะครับบอกว่าดีแล้ว เวรกรรมมันมีจริง มันเอาคืนชาตินี้แหละ เพราะชาติหน้าไม่มีจริง แต่ถึงจะมีจริงน่ะ เราก็จำอดีตชาติของตัวเองไม่ได้หรอก คนที่ทำน้องตายย่อมรู้อยู่แก่ใจ และคนที่รู้ว่าใครทำน้องก็รู้อยู่แก่ใจเช่นกัน เพียงแต่เลือกที่จะไม่พูด คนต่อมานะครับบอกว่า แล้วเมื่อไหร่เวรกรรมจะมาสักทีเนาะ ให้มันจบสักที นานเกินไปละยังไงขอให้น้องจักรีผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปเร็วๆนะคะ คนต่อมานะครับบอกว่า ไม่น่าตามตั้งแต่ต้นเลยบอกตัวเองฮ่าฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับบอกว่าจบจบกันไปเถอะ ร้อยลิ้น คนต่อมานะครับบอกว่ากลับบ้านไปแอดพักผ่อนเด้อความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ขอกำลังใจหน่อยครับสิบหกเจอกันที่ศาลมุกดาหารใครอยู่ตัวจังหวัดมุกดาหารหรือใกล้เคียงมาให้กำลังใจได้นะครับเจอกันที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร หลังจากที่เคลียร์เรื่องนี้จบผมก็จะอยู่ส่วนของผม กลับบ้านพักผ่อนยาวๆทำคลิปเล่นๆที่บ้านเคลียร์เองให้มันจบเองคดีห่วยๆ ขอเวลามาพักผ่อนอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวจะไปต่อเพราะผมจะขอเลิกปกป้องเลิกยุ่งกับคดีน้องชมพู่ ในการวิเคราะห์พยานหลักฐานพิรุธการพูด จะไปอยู่ทำ YouTube หารายได้เสริมแบ่งเบาภาระครอบครัวครับไม่อยากเกาะพ่อแม่แดกตลอดไป มีปัญหาเองผมก็เคลียร์เอง ไม่เคยเอาคนอื่นมายุ่งให้เคลียร์ น้าต่อคงดีใจ ไม่มีใครคอยจับโป๊ะและขยี้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่าแอดเวรกรรมมันหนีบ่พ้นหรอก มันติดตามตัวคนชั่วอย่างน้อยใจมันแต่ละคนก็รู้ดีก็ธรรมานะครับบอกว่าปล่อยให้ตำรวจขยี้เถอะแอดน้อย คนธรรมานะครับบอกว่า ช่างเขาปล่อยไปตามกรรมจ้าน้อง ไม่ว่าใครทำความผิดมันหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นดอกจ้า พี่เชื่องี้คนธรรมานะครับบอกว่าสู้ๆนะป้าเป็นกำลังใจให้จ้าอยู่ไกลส่งใจให้หลานชายคนธรรมานะครับบอกว่าคุยกันเองในเฟซของเราดีกว่ามีความสุขไม่เครียดกันเองแบบสนุกสนุกดีกว่าจ้าจักรีคนธรรมานะครับบอกว่าปล่อยมือค่ะเราอาจจะเจอสิบแปดมงกุฎก็ได้คนธรรมานะครับบอกว่าสู้ๆนะครับพี่เอากำลังใจเอาใจช่วยคอยเป็นกำลังใจให้นะครับคนธรรมานะครับบอกว่าเขารู้กันทั้งครอบครัวคนไทยโดนหลอกทั้งโลก คนธรรมานะครับบอกว่าใช่จ้าลูกบ่าวสู้ๆ คนธรรมานะครับบอกว่ากลับบ้านพักผ่อนนะคะ คนธรรมานะครับบอกว่าดีแล้วครับลูกชายเอาเวลาไปทำมาหากินของเราดีกว่าเสียเวลากับคนที่ ไม่เคยเห็นความดีของเราสู้ๆนะครับจะคอยส่งกำลังใจให้ตลอดแม่ก็จะถอยออกมาละ คนต่อมานะครับบอกว่ารอดูคลิปครับ คนต่อมานะครับบอกว่า ดีแล้วจ้าน้องกลับบ้านเราไปอยู่ในอ้อมกอดพ่อแม่ เราเติมพลังมาสู้ต่อ คนต่อมาครับบอกว่ารักนะคะ คนต่อมานะครับบอกว่าดีแล้วค่ะ แอดมินน้อยคนต่อมานะครับบอกว่ารักษาตัวรักษาสุขภาพดูแลตัวให้ดีหมดทุกข์หมดโศกเหลือแต่ความสุขเป็นกำลังใจให้ตลอดไปจ้าน้องชายสู้ๆเด้อไม่มีใครรักเราเท่ากับคนในครอบครัวของเราคนต่อมานะครับบอกว่าทำถูกแล้วจักรีคนต่อมานะครับบอกว่า น้องจักรีเป็นเพชรน้ำดี พ่อแม่มีสกุลรุนชาติจิตใจของน้องเกิดมามีแต่ความจริงใจ คิดแต่ช่วยเหลือคนไม่เคย มีความคิดสักน้อยนิดจะเอาเปรียบใคร ยังไม่มีเลย สู้ๆและอดทนนะคะ ทำความดีช่วยคนลำบากต่อไป เป็นการสร้างบุญทำความดีเพื่อสังคมนะคะ พี่นี่คนหนึ่งแหละจะเป็น เอฟ ซี คอยให้กำลังใจจักรีตลอดไปนะคะความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ น้ำลายไม่กี่หยดอย่าให้มีบทในชีวิตถอยกลับบ้านแล้วที่นี่ไม่เหมาะกับเรามีอีกหลายเคสที่รอให้ผมไปขยี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับอยู่บ้านพักผ่อนไปก่อนตอนนี้ น้าตอจะคิดถึงไหมน้อซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับคนแรกบอกว่า ไม่ต้องคิดถึงเขาคิดถึงการเรียนดีกว่า ป้าจะรอชม นิติของหนูนะ คอรมานะครับบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเป็นกำลังใจให้น้องจักรีต่อไปนะคะ รักนะคะน้องจักรีสู้ๆค่ะ คอรมานะครับบอกว่า คิดดีจะมีสิ่งดีๆในชีวิตเสมอ คนต่อมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะสู้ๆ คนต่อมานะครับบอกว่าไม่ว่าน้องจะอยู่ที่ไหนพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเสมอตลอดไปนะจักรีคนดีคนเก่ง คนต่อมานะครับบอกว่า คนมีเงินจะเชือดใครนิ่มๆก็ได้บนโลกใบนี้ ความดีเท่านั้นที่ทำเรารอด คนต่อมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้จ้า คนต่อมานะครับบอกว่า กลับไปเรียนต่อ เลือกเรียนนิติศาสตร์จะได้นำความรู้มาช่วยเหลือคนสู้ๆครับ คนต่อมานะครับบอกว่า ขยี้ได้สะใจก็หนูจักรีนี่แหละรอรอครับ คนต่อมานะครับบอกว่า คิดถึงนะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับป้าขอเป็นกำลังใจให้นะครับ คนต่อมานะครับบอกว่าคิดดีได้ดี คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆเด้อแอดทุกอย่างอยู่ที่ใจตัวเราเองที่รู้ดีที่สุด คนต่อมานะครับบอกว่า กลับบ้านเรารักรออยู่ถอยออกมาถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา ก็กลับบ้านเรานะลูกชาย คนต่อมานะครับบอกว่างงค่ะเกิดอะไรขึ้นกับแอดคะช่วยบอกที คนต่อมานะครับบอกว่าแล้วพบกันใหม่ในเรื่องอื่นๆคนต่อมานะครับบอกว่า เอาอนาคตตัวเองดีกว่านะจักรีไปเรียนต่อให้จบและถ้ามีโอกาสค่อยว่ากันใหม่นะจ๊ะเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ ท่านทั้งสองคนจะดีใจมากเมื่อเห็นลูกชายเรียนจบและมีการมีงานทำเราตั้งใจอยากเป็นเหมือนเราตั้งใจอยากจะเป็นจ้า คนถัดมานะครับบอกว่ากลับบ้านเราลูกไปหางานอื่นกันดีกว่าจ้าคนถัดมานะครับบอกว่าไม่ว่าน้องจักรีจะอยู่ไหนพี่จะขอเป็นกำลังใจให้น้องเสมอค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าจัดไป คนถัดมานะครับบอกว่าไม่ไหวก็เดินออกมาลูก คนถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้จ้า คบคนให้ดูหน้า คนถัดมานะครับบอกว่าการเวลาพิสูจน์คนอย่าเพิ่งท้อ สู้ๆต่อไปคนถัดมานะครับบอกว่า ดีใจด้วยนะที่คิดได้แบบนี้ คนถัดมานะครับบอกว่า ทำความดีต่อไปครับ อย่าท้อพ่อแม่น้องน่ะ รักเราที่สุด อุปสรรคต้องฝ่าฟันความฝันไปให้ถึง